1 คนมี 1 เว็บไซต์ 1 เว็บไซต์มีหลายเครื่องมือ 1 คนมี 1 เว็บไซต์ แล้วก็ 1 เว็บไซต์มีหลายเครื่องมือ วันนี้เรามาดู 1 เครื่องมือในเว็บไซต์ส่วนตัวกันนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ กดเข้าสู่ระบบแล้วก็ทำการล็อกอิน กดล็อกอินเข้ามานะครับ ล็อกอินเสร็จแล้วให้เข้าไปที่บ้านตัวเองก่อน หรือว่าเว็บไซต์ส่วนตัวของตัวเองก่อนนะครับ อันนี้ขั้นตอนสำคัญเลยนะครับ โดยการกดที่ชื่อตัวเองนะครับที่เราได้ตั้งชื่อเอาไว้ ของผมเป็นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Run Wisdom 1 คนมี 1 เว็บไซต์ 1 เว็บไซต์มีหลายเครื่องมือ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องมือที่ชื่อว่า Action Plan เราก็กดไปที่ Action Plan นะฮะ เราตั้งเป้าหมาย แล้วก็ในแต่ละเป้าหมายนั้น ถ้าจะทำให้บรรลุผลสำเร็จ เราจะทำอะไรบ้าง มาดูวิธีการกันนะครับ เข้ามาใน Action Plan แล้วกดไปที่กำหนดเป้าหมายที่มุมขวาบน กดเพิ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ เราเข้ามาใน Inner Corner เกื้อกูลกันในการพัฒนาด้านในเรียนรู้ด้านใน หลังจากนั้นก็เหมือนกลายร่างแล้วก็กลับมารวมร่างใหม่นะครับทำสิ่งที่เป็นพื้นฐานของชีวิต คือการทำเป้าหมายของตัวเองที่ตั้งไว้ และสุดท้ายแล้วเป้าหมายของเราก็จะเชื่อมโยงกัน สิ่งสำคัญก็คือเป้าหมายนั้นเรากำลังทำเพื่อใครนะครับ นี่ก็คือแรงจูงใจแรงบันดาลใจลึกๆ ที่เกิดจากภายในใจของเรานะครับ ก็สามารถตั้งเป้าหมายได้เลย บางคนก็มีแรงจูงใจมีคุณค่าที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ IDG หรือเรื่องของ SDG ซึ่งมีถึง 17 ด้านนะครับ ก็ลองที่จะตั้งเป้าหมายกันดูว่าเราอยากจะทำอะไร อย่างวันนี้ผมจะลองทดลองนะครับ ตั้งเป้าหมายด้วยการเตรียมจัดฝึกอบรม iPeace Leadership Workshop ผมก็พิมพ์เลยนะครับ พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะกำหนดการมองเห็นเป็นส่วนตัว Only Me หรือว่าจะสาธารณะก็ได้นะครับ นี้ผมก็จะทำเป็นสาธารณะไป หลังจากกดเพิ่มเป้าหมาย เป้าหมายจะปรากฏขึ้นมาแล้วนะฮะ จัดฝึกอบรม iPeace Leadership Workshop ถ้าอยากให้เป้าหมายนี้สำเร็จจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นผมก็ต้องกำหนดแผนงานครับ ผมก็กำหนดไปที่กดไปที่แผนงาน พอกดไปที่แผนงานปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นงานหรือว่า task ที่ผมวางไว้ งานย่อยๆ ที่ผมวางไว้ว่า ถ้าผมทำสิ่งเหล่านี้แหละ เป้าหมายนี้ก็จะบรรลุผลสำเร็จ จะลองเพิ่มแผนงานแล้วกันนะครับ สมมุติผมก็เพิ่มแผนงานเข้าไปว่า จัดทำหนังสือ iPeace Leadership เพื่อการเรียนรู้ IDG ผ่านด้านในตนเอง กดเพิ่มแผนงานเลยนะครับ กดเพิ่มแผนงานแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะ การจัดทำหนังสือ iPeace นะ ถ้าผมรู้สึกว่างานนี้มีความสำคัญอยากจะทำขึ้นก่อน ผมสามารถ drag นะครับ ใช้เมาส์ลากค้างแล้วก็ drag วางขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ได้นะครับ เราสามารถสลับงานต่างๆ ที่อยู่ในแต่ละ status นะครับ To do ก็คือสิ่งที่จะทำในอนาคต Now คือสิ่งที่กำลังจะทำตอนนี้ Done คือสิ่งที่ได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใน 1 เป้าหมายประกอบด้วยหลายแผนงาน เราก็สามารถใช้เมนู Action Plan มาช่วยในการบริหารจัดการได้ ผมก็พัฒนาเครื่องมือนี้ขึ้นมาใช้ เพื่อที่จะได้ใช้ในการทำให้แพลตฟอร์มนี้ประสบความสำเร็จ สรุปว่า Inner Corner ก็คือแพลตฟอร์มที่ให้บริการเว็บไซต์ส่วนตัว 1 คนมี 1 เว็บไซต์ แล้วก็ 1 เว็บไซต์มีหลายเครื่องมือ และทั้งหมดนั้นก็จะเกื้อกูลกันให้เกิดการพัฒนาด้านใน แล้วก็เชื่อมโยงเป้าหมายกันได้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ